สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ สิบสาม นะคะ เดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะ พี่ๆก่อนไปรับชมนะคะ น้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกนะคะ น้องแอดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ของงวดที่แล้วนะคะ หลุดไม่มานะคะ พี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะสนใจนะคะ อยากจะเข้ากลุ่มนะคะ แนวทางฟรีนะคะ สามารถแอดมาได้นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางนะคะ ท่านใดอยากจะเข้ากลุ่มเนาะ ในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นนะคะ แล้วก็ลาวพัฒนารัฐบาลไทย แล้วก็ฮานอยนะคะ เป็นหวย สรุปให้นะคะในกลุ่มเนาะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถแอดมาได้นะคะพี่ๆ งวดที่แล้วไม่มานะคะพี่ๆ ของวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ ฝากคำเตือนนะคะ เช่นเคยแนวทางนะคะ ตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุน การพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เท่านั้นเนาะ วันนี้น้องแอดได้เด่นที่หก วันนี้ได้เด่นที่หกนะคะพี่ๆ ได้เด่นที่หกแล้วก็หนึ่ง ส่วนท่านใดจะวิ่งรูดวันนี้น้องแอดเน้นหกนะคะพี่ๆ ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะคะสำหรับเราวันนี้เนาะ ขอให้มาแก้ตัวนะคะ ของงวด ที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วนี้หลุดไปเนาะ งวดนี้ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะพี่ๆ ส่วนท่านใดนะคะ ชอบเลขตารางเนาะ สามารถจับคู่นะคะ จับวินได้นะคะพี่ๆ ในตารางนะคะ วันนี้ก็จะมี หก มีสอง มีหนึ่ง มีสามนะคะ แล้วก็มีแปด มีสาม มีแปด มีเก้านะคะ เด่นที่หกกับหนึ่งนะคะ จับคู่จับวินได้นะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ตัวเน้นที่แอดจะให้วันนี้นะคะ เน้นไปที่หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะคะ แล้วก็ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ แล้วก็หกแปดนะคะพี่ๆ ท่านใดชอบนะคะตามนี้ได้เลยนะคะสำหรับ ลาวพัฒนานะคะของงวดวันที่ สิบสาม นะคะพี่ๆเนาะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงเนาะ ก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มฟรีนะคะ สามารถแอดมาได้นะคะพี่ๆแนวทางวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆขอให้โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ